สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลลีกา สอง เยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างโคโลญจน์กับพาเดอร์บอร์น เกมล่าสุดพาเดอร์บอร์นโดนเปิดซิงแพ้เป็นหนแรกของซีซั่นนี้ก็จริง แต่คาดว่านัดนี้พวกเขาจะกลับมาดึงสติเค้นฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง เนื่องจากวันนี้มีแววที่จะปรับทัพในเกมรุก ด้วยการเล่นเป็นสามตัวรุกในแดนบน จึงมองว่านัดนี้น่าจะมีอะไรดีๆ ให้เห็นอย่างแน่นอนละครับ อีกอย่างโคโลญจน์ ผลงาน สาม วันดี สี่ วันไข้ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งนัดล่าสุดโดนคู่แข่งถลุงไปถึง ห้า ลูก คงต้องดูว่าความมั่นใจจะหดหายไปเยอะขนาดไหน ยิ่งต้องรับมือคู่แข่งที่ผลงานดีกว่าด้วย มองดูแล้วคงลุ้นชัยชนะลำบากหน่อยละครับ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ แนะนำเชียร์พาเดอร์บอร์น นอนรับสับไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ